โอ้ใครได้ดีใจด้วยนะแม่นะจะเต็มแล้วนะคะ 170 คนนะคะ170 คนเรื่องจริงท้องปังจริงแล้วหนูว่าตอนนี้หนูท้องได้2 เดือนมีเวลาให้แม่แม่โกยอีก7 เดือน มีเวลาให้แม่แม่ทุกคนอะโกยอีก7 เดือน รีบโกย รีบโกยแล้วก็วันนี้อะหนูไปไหว้ปู่ตอนเย็นหนูก็เลยบอกปู่ว่าหนูอะไม่กินเนื้อหมูหนูไม่กินเนื้อหมูไม่กินเนื้อวัวตลอดชีวิต เพราะว่าหนูแพ้ท้องลูกคนนี้แล้วหนูแปลกมากแม่หนูกินเนื้อหมูไม่ได้เลยและหนูจะบอกอะไรให้ฟังว่า สีขาวที่หนูทำก็คือผิด แล้วหนูไปแก้เป็นสีดำก็คือผิด ที่หนูเงียบหายไป3 ปีน่ะ หนูผิดปู่ หนูพูดตรงเลยนะหนูเล่าตรงเลยนะ มาออนมา หนูเล่าตรงๆเลยนะหนูผิดปู่ แล้วอันนี้เล่าเลยนะ 1,100 คนดูนะแล้วถ้าใครอยากได้พิกัดหมอดูเดี๋ยวบอก แล้วหนูอะ เจอหมอดูทัก ว่า ปีนี้หนูก็ว่าดีของหนูนะปีนี้หนูว่าขายของได้หลักร้อยล้านนะหนูก็ว่าดีของหนูแล้วนะแต่ว่า เขาทักหนูว่าอะไรรู้ปะเขาทักหนูว่า ปีนี้ไม่ใช่ปีที่ดีของมึง ปีที่ดีของมึงจริงๆอ่ะจะเป็นปี70หนูว่าจะรวยแบบที่ไม่เคยรวยมาก่อน แต่เขาพูดกับหนูว่าอยากได้ลูกเหรออุ้ยหนูก็ตกใจว่าทำไมเขารู้หนูอยากได้ลูกแต่หนูคิดอาจจะแบบเอาออกข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนในโซเชียลรู้ ก็บอกว่า เดี๋ยวท้อง เดี๋ยวหนูจะท้องเดือนบอกว่าจะท้องกันยาปะ
ใช่เดือน8เอ้ยเดือน 9มา
มิถุนากันยาประมาณเนี้ยเขาบอก
เดือน9ทัน
ทักหนูว่า โอเคออนเยี่ยม ทักหนูว่าหนูจะท้องประมาณมิถุนากันยา กรกฎา กรกฎามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ใช่
กรกฎากันยาเขาบอกเนี้ยหนูจะท้องภายในกรกฎากันยาสิงหา
ไม่มีเลย
ดูมาให้หนู3 เดือน แล้วบอกหนูว่าอะไรรู้ป่ะ หนูทำอีกซี่ไม่ได้เตรียมเติมนะหนูทำอีกซี่ไม่ได้ ใส่เลยป้างั้นนะ หนูทำอีกซี่ยังไงก็ไม่ติด หนูต้องมีลูกแบบธรรมชาติ หนูก็หรอแล้วหนูจะบอกนะ ตั้งแต่เดือนอะไรเมษาป่ะเมษาพฤษภามิถุนา เราล่วงไป3 เดือนเนาะ เมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนยอดขายร่วงเลย ทำไมยอดขายร่วงรู้ไหมช่องพันธมิตรโดนปิดประมาณ
ทุกคน
ทุกคนเอาหนูบอกแบบนี้
แต่
หนูเล่าแม่แบบนี้อันนี้เล่าด้วยความสัตย์จริงนะ แต่ก่อนเนี่ยยอดขายหนูเนี่ยใน TikTok นะวันละล้าน แม่ ยอดขายของใน TikTok เดี๋ยวบอกพิกัดหมอดูยอดขายของใน TikTok เนี่ยปกติของหนูเนี่ยคือวันละล้าน วันละล้าน peak คือ3 ล้านกว่าเนาะ
ใช่
peak สุดของเราคือ4 ล้าน 7
ใช่ไหม
มีอยู่วันหนึ่งที่เราขายได้4 ล้าน 7นะว่า
คือแบบ
peak สุด peak สุดเราขายหนูขายได้4 ล้าน 7 4 ล้าน 7นี้คือเราไม่ได้ไลฟ์เองนะพันธมิตรเราทำงานให้ล้วนๆแต่พอเมษาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม TikTok แบนช่องพันธมิตรหนูทีเดียวอะเป็นพันช่อง พันธมิตรหนูอะมีในมือประมาณแบบเป็นหมื่นช่องอะ ไปหายเป็นหลักพันช่องอะแม่เรายอดจากหลักล้านอะ เหลือวันละหลักหมื่น
แสนออเดอร์ไม่ถึง50,000หรอ
ใช่ จากเดือนนึงอะ เดือนนึงเป็นแสนออเดอร์อะ เหลือเดือนนึงอะไม่ถึง30,000ใช้คำนี้ดีกว่า เดือนนึงไม่ถึง30,000ไม่ถึง20,000พูดเลยเดือนนึงไม่ถึง20,000หนูก็แบบเฮ้ยล่วงจริงแกบอกเนี่ยช่วงเนี้ยมึงมีปัญหาใช่ไหมหนูบอกใช่จริงแต่ก็นิ่งไว้เราก็ต้องเก็บอาการเวลาเราดูดวงนะต้องเก็บอาการเวลาเขาทักว่าใช่อะไรเงี้ยหรือว่าอะไรหรือว่าไม่ใช่อ่ะให้นิ่งไว้ก่อนเสร็จแล้วปุ๊บ แกก็พูดว่าหมอดูนะแกก็พูดว่า เข้าพรรษาเนี่ย จนถึงออกพรรษาน่ะ เข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาเนี่ย กูเห็นมึงได้ประมาณ80 ล้าน แกบอกเนี้ย แต่ถ้ามึงตั้งใจมึงจะได้100แล้วหนูก็ตกใจเว้ยแล้วแกก็พูดกับหนูว่าวังปู่ใครบอกให้มึงทำสีดำหนูก็ตกใจอีกเพราะว่าหนูไปเจอหนูไปศรัทธาที่ที่หนึ่งที่ดังมากแต่ก่อนอะนะแต่ก่อนอะดังมากใน TikTok แล้วเขาก็ให้หนูเปลี่ยนปู่เป็นสีดำหนูก็เปลี่ยนปู่เป็นสีดำสรุปหนูดำมิดชื่อเสียงหนูก็ดำมิดเหมือนกับสีปู่เลย ทีเนี้ย เสร็จแล้วอะแกก็บอกหนูว่า ไปถามใจตัวเอง หรือไปสื่อสารใหม่ ว่า มึงอยากทำสีอะไรคือจริงๆอ่ะนิมิตหมายแรกหนูอยากทำสีเขียวเพราะหนูเคยฝันเห็นสีเขียว วันนั้นหนูก็กลับมาบ้านนะหนูไปดูดวงเสร็จนะหนูก็กลับมาบ้านปุ๊บ ก็ฝันเลย ก็เลยได้เปลี่ยนสีปู่เป็นสีเขียวแกบอกว่ามึงไปเปลี่ยนสีปู่ให้เสร็จ ก่อนเข้าพรรษาเนาะ
อืม
ใช่ปะ มึงไปเปลี่ยนสีปู่ให้เสร็จก่อนเข้าพรรษา
ไป
แล้วมึงกลับมาปุ๊บมึงปังเลย
กลับไป
สอง ให้ทำสองอย่างนะหนึ่งมึงเปลี่ยนสีปู่ให้เสร็จก่อนเข้าพรรษา สองมึงไปแก้บนที่ใต้ กูเห็นผู้ชายคนนึงนั่งรอมึงอยู่ นั่งอยู่ท่านี้ ใส่เสื้อสีขาว โอ้โหหนูกรี๊ดลั่นเลยอะ แล้วหนูว่าติดสินบนไว้จริงๆมึงบอกว่ามึงจะเอาไปทัดไปถวายกับเหล้าแล้วก็ไก่ โอ้โหหนูกรี๊ดเลยอะคือแบบ เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอะแล้วพี่สาวหนูเนี่ยพี่สาวนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยพี่สาวหนูเนี่ยว้ายอยู่ในรถอะสองคนนะหนูเกือบเป็นบ้าแล้วปกติแกไม่กรี๊ดอย่างนี้นะแกแบบอุ๊ยขนลุกขนหัวลุกหมดเลยไม่คิดว่าจะขนาดนี้ แกก็พูดกับหนูเลยว่ามึงแก้เสร็จเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงจะได้อะไร แม่แล้วหวยหนูไม่เข้าเลยนะ รัฐบาลไทยเนี่ยหนูแทบจะไม่ได้ให้เลยนะ แอดมินหนูทำนะเนาะ
อืม
แล้วพอเปลี่ยนสีปู่ปุ๊บ ปัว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  5 งวดติด
มา แล้วมาแล้วมาแล้วสมบูรณ์สมบูรณ์
5 งวดติดแม่ หลังจากที่เปลี่ยนสีปู่ แม่คิดดู หลังจากเปลี่ยนสีปู่ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะมันเริ่มมาแล้วมันตื่นแล้วตอนแรกมันนอนอยู่
ไปละ
ตอนแรกมันนอนอยู่ตอนนี้มันตื่นแล้ว แม่ฟัง เคยอยู่กับหนูทุกเหตุการณ์หนูบอกเลยว่าหนูล่วงหนูหายไป3 ปีแล้วหนูทำใหม่เป็นสีเขียวแล้วคือตั้งแต่หนูทำสีเขียวรัฐบาลไทย5 งวดติด แล้วหนูท้องจริงๆ ท้องจริงๆอย่างที่ปู่บอกเลยอย่างที่หมอดูบอกเลย แล้วหนูอะพอท้องแล้วหนู เล่าได้ไหม ที่เล่าป้า
อืม
แต่ใจแอบเต้นรัวๆตุ๊บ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  หนูเห็นผี หนูท้องแล้วเหมือนคนมีเซนส์หนูไปขับรถไปใต้นั่งรถไปใต้อะหนูเห็นคนยืนอะอยู่กลางถนน แต่ว่าคนขับรถหนูมองไม่เห็นแต่หนูไม่เป็นคนไม่กล้าทักอยู่แล้วพอหนูเห็นเขาคนขับรถเขาขับผ่านไปอะใจหนูตกไปอยู่แต่ตุ่มเลยอะ คือแบบ อะไรวะมันหนูเป็นแบบนี้บ่อยมากหนูไม่ค่อยกล้าไปปู่เพราะพอเวลาหนูไปปู่ปุ๊บอะ แกทะหนูเลยนะคำว่าทะหนูคือ หนูว่าจะบอกปู่อย่างเมื่อวานเมื่อคืนใครดูไลฟ์สดหนูบ้าง เมื่อคืนใครดูไลฟ์สดหนู ที่หนูนั่งอยู่แล้วหนูก็พูดกับปู่คือเมื่อวานเนี้ยคือหนูว่าจะอธิษฐานตั้งแต่วันที่หนูสร้างปู่เลยว่าหนูขอไม่เห็นนะเพราะหนูว่าเป็นคนกลัวหนูกลัวกลัวกลัวการเห็นอะไรแบบนี้หนูเป็นคนขี้กลัว ทีเนี้ย เสร็จแล้วแม่ใครจะเข้ากลุ่มฟังหนูนะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์ซอเสือเลข1นะ99 บาทนะคะลูกค้าได้เข้ากลุ่มได้เครื่องรางแล้วก็ได้ธูปนะคะ3อย่างในราคา99 บาทส่งฟรี เมื่อคืนดูใช่ปะหนูมาอีกแล้วหนูกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมแม่ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เพลงหนูเปิดเพลงปู่อนันตนาคราช หนูเปิดเพลงปู่อนันตนาคราชเสร็จปุ๊บ ป้าไปเอา iPad ให้น้องหน่อย พอเปิดเพลงปู่อนันตนาคราช มาเลย แกหนูก็เปิดพักนึงเลยนะแกเบาเสียงอะสงสัยหนูเปิดดังไปหนูคิดในใจนะสงสัยหนูเปิดเสียงดังไปแกเบาเสียงวืบลงไปอย่างเงี้ย แล้วหนูแบบฮะใครเบาอะหนูคิดว่าเป็นสามีเพราะตอนแรกกับฟีมายืนอยู่ตรงนั้นแต่ปรากฏว่าหนูหันไปปุ๊บอะพี่สะใภ้หนูนั่งอันนี้เป็นลำโพงใช่ไหมแม่ อย่าฟังนะใครกดลิงก์หน้าไลฟ์สดที่มีมิจฉาชีพคอมเมนต์เนี่ยที่ใช้รูปหนูแต่ชื่อไม่ใช่ชื่อเพจหนูเนี่ยมิจฉาชีพนะคะโดนหลอกดูดเงินออกจากบัญชีนะหนูแจ้งชัดเจนนะ โหแป้งลิปสติกถูก3ตัวตรงกับหนู3ตัวตรงเราทำได้รางวัลที่1เราทำได้แล้วทำไมเราจะทำอีกไม่ได้อะแม่ รางวัลที่1เราทำแตกมาเป็น10 คนแล้วอะแล้วเราจะทำอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้เหรอมันต้องได้ดิ มีเวลา7 เดือนอะแม่ให้แม่โกยอะ7 เดือนถ้าแม่จะนอกใจหนูไปตามแนวทางคนอื่นหนูไม่โกรธไม่ว่าเลยนะ แต่หนูถือว่า7 เดือนนี้ถ้าแม่น่ะคนไหนอยู่กับหนูก็ขอให้หมดหนี้มีเงินเก็บมีเงินกินมีเงินใช้ตั้งตัวได้กับหนูเลย ไม่ขออะไรเลยขอเป็นบุญเป็นบารมีให้ลูกหนูในท้อง ขอให้ทุกคนเวลาที่ใครถูกหวยอวยพรให้ลูกในท้องหนูให้แข็งแรงให้ออกมาปลอดภัยให้หนูปลอดภัยลูกปลอดภัยแค่นั้นเลย517จึงมันจะต้องกลับมาแล้วแม้สวัสดีคุณนิพาพรค่ะมันจะต้องกลับมาแล้วแม้11 งวดอะ นี่6แล้วเอ้ยนี่5 6แล้วเนาะ6แล้วไอ้งวดที่5นี่5 งวด5 งวดแล้ว5 งวดแล้ว
ขึ้นไหม
อีก6 งวด ก็ทับไอ้นี่เก่าแล้ว
ขึ้นไหม
ขึ้น
อืม
นี่
มันมีลูกโป่งเนี่ยนะลูกโป่งขึ้น
ลูกโป่งคือ2 นิ้ว
สอง แล้วก็เล่น
เห็นปะ
เล่น
ลูกค้าบอกโอเคกูมานั่งดูมึงเล่น22 คนสุดท้ายค่ะสอเสือเลข1นะคะใครอยากเข้ากลุ่มนะ99 บาทนะคะ ได้มานิดหน่อยร่วมบุญไปแล้วตามกำลังจ้ะแม่หนูบอกแบบนี้เลยว่าตามกำลัง ตามกำลัง สอเสือเลข1นะคะ21 คนสุดท้ายค่ะ20 คนสุดท้ายค่ะ โหได้เหรียญรุ่นแรก ใครได้เหรียญรุ่นแรกไปนะ น้ำเปล่าวันพระดอกบัวสักดอก รวย ปลดหนี้มีเงิน64ปังสุดๆ67มันจะปังกว่า67 68มันจะปังกว่าเชื่อหนู วันนี้แม่มาคนเดียวจริงๆเอาเหรอ ไม่รู้เลยไม่ได้ดูแนวทางใครเลย ไม่ได้ดูแนวทางใครเลย แต่5ดังจัดเลยงวดเนี้ย
ปีนึงไปซักส้มตำ นี่เครื่องของแล้ว
5 คนสุดท้ายค่ะสอเสือเลข1ค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นรีบไปว่า
สอเสือเลข1 5 คนสุดท้ายค่ะ
ลุงบอกว่าไม่กินลุงเจมาก็
อันนี้อัพแล้วใช่ปะ
ต้องไป
อันนี้อัพแล้วอันนี้ไป เอานั้นมา
ข้ามเลย
เหรียญรุ่นแรก รอเข้ากลุ่มเดี๋ยวหนูไลฟ์สดจบปุ๊บแอดมินหนูตอบปัวปัวปัว ถ้าแอดมินไม่ตอบหนูซัดป้าบป้าบป้าบ
ดีนะไม่ได้เป็นแอดมิน หยอก
หนูรับคนแรกเลยผู้จัดการอะ
ผู้จัดการ
สอเสือเลข1นะคะ ได้เข้ากลุ่มค่ะ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ปุ๊บแอดมินดึงเลย โอเค งั้นเดี๋ยวหนูจบไลฟ์สดเลย 1 นาทีสุดท้ายนะคะ 3 ทุ่ม 37 หนูปิดไลฟ์สดนะคะ แล้วแอดมินจะไล่ดึงเข้ากลุ่มเลยทันที 3 ทุ่ม 37 นะคะ หนูจะลงไลฟ์และแอดมินจะไล่ดึงเข้ากลุ่มทันที โอเคไหม ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน CF ใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน CF ใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน CF นะ โอนแล้วแจ้งโอนไว้ในแชทเลยแอดมินจะตอบหลังจากหนูจบไลฟ์สดนะคะ แอดมินจะตอบหลังจากหนูจบไลฟ์สดนะแม่นะ 3 ทุ่ม 37 นาทีหนูลงไลฟ์นะคะ บอกแล้วว่าลิฟต์มันลิฟต์ปัง แล้วคนทำพิธีไม่อยู่แล้ว ทำทั้งหลวงพ่อทำทั้งอาจารย์ โอเค 3 ทุ่ม 37 นาที